เฮ้ฮัลโหล Hey you Oh my god ว้าว นี่มันสวนสนุกนี่วะ เฮ้ Animal World
Animal World.
Animal World
Yeah. Zebra.
พูด zebra
Zebra.
ม้าลายทุกคนสีขาวดูสิ โอ้โห เย่
T-Rex. Dinosaur T-Rex.
T-Rex
นี่ T-Rex
นี่ไอ้สองตัวเลย ว้าว ดูสิ โอ้ my god ตัวนี้ไม่เดินเหรอ
อุ้ยตัวนี้เหรอ ว้าวข้าโดนช้า
อ๋อนี่ไงไม่ใช่ไม่เดิน ว้าวโอเค ไดโนเสาร์ไดโนเสารัสกินพืชนะครับ
Dinosaur. Yeah. Brown mammoth elephant.
เฮ้ย mammoth
Yeah.
ว้าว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 เอ้ยเฮ้ย buffalo
Buffalo. เฮ้ย buffalo
เอ้ย buffalo มานี่หน่อยดิ
อ๋อ
ดูนี่ดูนี่ทุกคน เฮ้ย
แอฟริกา elephant
โอ้ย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 เอ้ยตก
No. No.
โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย